สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็นั่งอยู่กับ อั่น แม่แม่นะคะ นั่งอยู่กับผู้สาวจ้ะ ผู้สาวส่ำน้อย
เออผู้สาวเหลือหน่อยเหลือน้อย
แก๊ง แก๊ง แก๊งผู้สาวส่ำน้อย
สาวเหลือน้อย
ผู้สาวเหลือน้อยบ่แม่
จ้าสาวเหลือน้อย
แล้วก่อนนี่ได้หยังกินล่ะแม่คะ ปิ้งหมูถ้าหนูเปิดแฟลชนี่สิเหลื่อมตาบ่ อ่าลองเบิ่งเหลื่อมบ่
เหลือมเหรอเป็นสาวอยู่
บ่เหลื่อมดอก เป็นสาวอยู่ ว้าย แป๊บหนึ่งเด้อ ได้กินข้าว กินข้าวท่าอีหล่าน้อยมาออกมาเช็กซาวด์บ่แม่ ว่าสิลุกไปเบิ่ง อั่น อุ๋งอิ๋งเป็นหยังเกาะ
มันลุกยากก็เลยบ่ได้ลุกไป
มะ เห็นแต่อยู่ไกลไกลบ่ มันลุกยากเนาะแม่เนาะ อ้า บัดเดี๋ยวอีหล่าจักหน่อยออกมา บอกเดี๋ยวสิพาย่างไปเดี๋ยวสิพาย่างไป <laughs> ไปเบิ่งใกล้ใกล้เนาะ <laughs> พี่น้องคะนี่ อ้าวสวัสดีค่ะ นี่ ฮ้วย แม่
แปดสิบกว่าได้นั่น
แปดสิบกว่า
เก้าสิบแล้ว
สิเก้าสิบแล้ว ป๊าด เคยมาเบิ่งหมอลำจักเทื่อบ่ล่ะแม่
เถื่อลูกพามา
มาเบิ่ง มาเบิ่งไผล่ะบัดนี้ มากับลูกมาเบิ่งไผ
หูซื้อ
รู้ชื่ออยู่บ่
บ่ฮู้ชื่อดอก
ว้าย
ได้ยินแต่เขาว่า
ได้ยินแต่เขาว่า
เออแต่ว่าลูกก็เลยพามา
โอ๊ย แปดสิบสิเก้าสิบยังแข็งแรงอยู่เดะนี่
แข็งแรงอยู่
มื้อแลงลุกฟ้อนเด้อแม่ โอ๊ะ <laughs> เอ้า ลุกฟ้อนตั่ว เออ
มีกำลัง
เออ ฟ้อนมีกำลัง โอ๊ย พี่น้องขา นี่เห็นบ่
กันละล่ะแปดสิบ
แปดสิบสิเก้าสิบก็มาเบิ่งหมอลำสาวน้อยเนาะ
กว่าได้นี่ หกสิบกว่า
นี่ อันนี้แม่ อีแม่จักปีบัดนี้
ลูกสาวคนใหญ่วันนี้
ลูกสาวคนใหญ่ หกสิบแปด อันของแม่ล่ะ
หกสิบเจ็ด
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ยังสาวอยู่ยังอองตองอยู่ <laughs> เออ
อันนี้อันนี้ยายยายเบิ่งได้ยินแต่เสียงหัวบ่เห็นหน้า
อ๋อ อันนั้นไม่เห็นบ่แม่
ในโทรศัพท์
เนี่ยบ่เห็นตอนในโทรศัพท์น่ะอยากเห็นอยากเห็น เบิ่งมาเห็นตัวจริงแล้วล่ะ
อ๋อ
ได้ยินแต่เสียงหัว
หมาย หมาย หมายความว่าบ่เคยเห็นตัวจริง เห็นแต่ในโทรศัพท์แม่นบ่
เห็นอยู่ในดูเห็นเบิดล่ะ
อ๋อ ใน YouTube ในหยัง
ไปบันไดบันไดกันนำเบิดล่ะแต่ว่ามันบ่ทันใกล้บ้าน
เลิกมา
ค่ะ
ข้ามเคยเบิ่งจักเลิกบ่เคยเบิ่งบ่รับจักเทื่อ
เจ้าของ
บ่เคยเบิ่งจักเทื่อ
บ่เคยเบิ่งพอเทื่อ
ก็บ่ไปน้ำ
ระเบียบยังบ่มา
มานี่ โอ้ ป๊าด แม่น
ออกมา
เพิ่นว่า FC ตัวจริงต้องมีตะกร้าหมาก มีบ่ล่ะ เอามาบ่ล่ะแม่
บ่มาดอก
อะ มันหนัก
เดี๋ยวของลูกก็ได้
<laughs> <laughs> เออ โอ๊ย โอ้ เดี๋ยวสิไลฟ์สดอยู่จักหน่อย ไลฟ์สดเว้าคุยกับคุณแม่ อั่น เคย อั่น เคยฟังอุ๋งอิ๋งร้องเพลงบ่ล่ะแม่ บ่เคย ในโทรศัพท์เคยบ่
บ่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์บ่ได้เบิ่ง อ้า เดี๋ยวมื้อนี้ มื้อนี้ฟังสดสดบัดนี้
บ่ได้ว่า แถวยายนั่นของเพิ่นบ้าน
เออ
เราไปบอกกูเข้าแล้วก็ไปบ่ได้กับ
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อนี้เบิ่งสดสด
จ้า
ตัวจริงเสียงจริง
หัวยังไม่ใหญ่จังก็จะมีแห้ง
พี่หัวอยู่พี่
หัวแม่ใหญ่ นี่คุณแม่ก็เทิง คุณแม่ก็เทิงกินเทิงหัวบัดนี้
เขา
เออ
ที่ไหนแถวนี้บ่บ่ฮอเขา
บัดแม่กินข้าวมาแล้วบ่บัดนี้แม่
นี่ล่ะเต็มอยู่
อ๋อ สิมากินหน้างานนี่บ่
จ้า
<laughs>
ใหญ่หอนหมอนมันนะ
ได้ฮอดหมอนมันหมุน ฮ้วย อย่าฟ้าวนอนเดะแม่ ต้อง ต้องฟ้อนก่อนจักเพลง บัดแม่ โอ้ <laughs> ป๊าด สิอยู่ฮอดเช้าพู้นบ่ โอ้ อยู่ฮอดเช้า เอาเด้อแม่ ฟ้อนเด้อ ฟ้อนเด้อ เดี๋ยวจักหน่อย อั่น อีหล่าอุ๋งอิ๋งออกมาก็สิร้องเพลงให้ฟ้อน บัดนี้ก็สิเป็น อั่น อ๋อมแอ๋มเขาก็สิพาฟ้อนลำเพลินหวานหวานบัดนี้ นั่น
นางเอกใหม่
เพิ่นจั่งใดมาบ่
นี่เด้นางเอก นี่นางเอกใหม่ อ๋อมแอ๋มเดะนี่แม่
ไหนหรอ
แม่นอยู่บ่
อ๋อมแอมหรืออ๋อมอุ๋ม
อิหยังเกาะแม่
คือจังว่าอ๋อมแอมบ่แม่นอุ้มอิ๋มบ่
นี่อ๋อมแอ๋มค่ะ
เอ้ย
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่บ่
บ่แม่นดอกแม่แม่จำได้เบิดอย่าตัวแม่
เอ้า จำได้ <laughs> แม่จำได้บ่นะ
แล้วก็แม่เบิ่งนำโทรศัพท์เออ
บ่ แน่ อ๋อมแอ๋มเพชรบ้านแพงเดะนี่
เอ อ
อ้าว ฟังเสียงอยู่บ่
เบิ่ง
เดี๋ยวสิรำให้ฟัง
เออ
ละโลจนามาหลงเพ้อ เห็นชายงาม
บ้านข่อยสิบ่ได้เฮ็ดนาพ่อ
เออ โอ๊ย อันนี้อวบอึ๋มค่ะ บ่แม่นอ๋อมแอ๋ม เออ อ๋อม อ๋อมแอ๋มเพิ่นก็สวยหวาน อุ๋งอิ๋งเพิ่นก็สวยน่ารัก อืม ก็เว้านัวหัวม่วนเนาะแม่เนาะ ก็เว้าก็ถือ ก็ส่ำว่าเราก็โปรโมตเพิ่นไปนำตั่ว ให้คนได้จดจำเพิ่นตั่วเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งกับอ๋อมแอ๋ม
แม่ฮู้เบิดแล้วล่ะแม่
แม่
ก่อนสิมาแม่ก็รักนี่สิโลกแม่ก็เบิ่งเบิดแล้วล่ะ
น แต่ตอนแรกนั่นบอสเพิ่นสิเอาหนูเป็นนางเอกหั้นล่ะ เออ แต่ว่าเพิ่นเห็นหนูกินข้าวคำใหญ่หลายเพิ่นก็เลยบ่เอา <laughs>
เจ้าอย่าเว้าหลายเพิ่นผู้เฒ่ากินข้าวแล้ว
คุณแม่เลยหัว <laughs> โอ๊ย คุณแม่คือหัวขวัญคักแท้แม่ เอ้า หัวดีดีแหล้วมันจั่งอายุยืน เนาะแม่
รองเท้าก็บ่ใส่ได้ล่ะ
ขา
รองเท้าบ่เคยใส่
เออ
บ่เคยใส่ใส่เปล่าธรรมชาติ
บ่เคย ย่างโอ๊ย ย่างตีนเปล่าแล้วห่าเหยียบเศษเหยียบแก้วเดะนี่แม่
บ่แล้วบ่เคยเหยียบว่าเทื่อ
บ่ใช่ดอกไปหาเห็นแล้วยังบ่ใส่เลย
บ่
แล้วใส่บ่ได้ตั้งแต่เกิด
อืม โอ๊ย <laughs> โอ้ย นี่ โอ้
ก็แม่นว่าไปมันได้กับฝนลงแล้วเลยใส่มาใส่
อ๋อ
น้ำต้นนั่น น้ำต้นนั่นเพิ่นว่า ฮะ
ไสได้เพิ่นแจกแม่ อ้าวคุณแม่บัดนี้เดี๋ยวหนูย่างไปในอันงานก่อนบัดค่ะคุณแม่ค่ะสาธุคุณแม่ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณแม่เด้อ ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะนั่นขอให้ถูกให้หนูถูกรางวัลที่หนึ่งให้แม่ก็ถูกนำ <chuckles> ฮะ แปดศูนย์บ่ถูกอยู่บ่นั่นหนูก็ถูกคือกัน <laughs> โอเคค่ะคุณแม่คะขอบคุณค่ะนี่พู้นมาเลยค่ะทางพู้น <laughs> พาคุณยายหัวจนเมื่อยว่าหั้นนี่
มาแม่หัวแน่
<laughs> ฮะ
คลายเครียด เบิ่งเตฝนปานไหนแม่ก็มา
เนาะ ปลอดฝนปลอดฝน
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแล้ว
เออสวัสดีค่ะฮะ
รู้เหมือนได้เนี่ยอุ้งอิง
บ่ร้องเพลงเอื้อยอุ๋งอิ๋งได้อยู่บ่
ลองได้
ไสลองร้องเบิ่งลองร้องเบิ่งเอ้าร้องได้บ่
สิลองให้ฟังบ่แค่นั้นล่ะ
เพลงหยังน้อ
ความฝันก็ลูก
ฝันมาล้างงานก็เร็ว วินัยเออวินัยลองให้ฟังก็เร็ว เร็วลองให้ฟัง
หอบเอาความฝันนึ่งข้าวบ่
หนึ่งเท้าหนึ่งเท้า เออ หนึ่งเท้าหนึ่ง
<chuckles> นึ่งข้าวนึ่งข้าวให้พ่อแหน่บ่รุ่นนี้รุ่นนี้นี่คือสินึ่งข้าวให้หนูแหน่แม่สิว่า <laughs>
ไปหาพ่อโจ้คนละ
โอ้นั่งใกล้ๆเวทีเลยมื้อนี้นั่งเห็นชัดนี่โอ้พี่น้องกุดโง้งบ่
ไปไปดึก
อืมกุดโง้งน่ะคนก็เต็มอาญาคนแน่นนี่ครับพี่น้องอ้าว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 อิหยังเนาะบัดทางพี่บาดนี้ทางพี่เป็นหยังกันตกลงทันได้บ่แม่
มองนั่งเลยใช่ละมองนั่ง
แน่ไผล่ะมาปูให้บัดนี้
นั่นเลยคนเสือแดงมา
บ่แม่ฮ้วยอย่าปูทับกันเด้อ
ไปกันสิเสียงอยู่ในละครับ
เอ้อ เอออย่าปูทับสาดกันเด้ออย่าปูทับสาดกันเด้อ
ไปบ่มีหมองนั่งก็จีนั่งหมองนี่เก้าอี้นี่ล่ะเบิ่งยายจีนั่งหมองนี่ล่ะ
นั่งหม้องนี้บ่เออแม่เอาหม้องนี้ล่ะใกล้ๆหน้าเว้ย
อยู่เด้เนาะ
ให้นั่งอยู่ค่ะ
แม่นเฮ้ย
ปูสาด
ผู้ชายลงไป
หรือว่าสาดมันใหญ่หลายก็เอาเกิบรองเอา นี่ค่ะพี่น้องคะโอ้บรรยากาศเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official ด้วยสำหรับคลิปนี้ลากันไปแล้วจ้า